การเขียนแสดงความคิดเห็น วันนี้ อาจจะเป็นเรื่องที่ดูง่ายๆเนาะแต่ว่าก็มีขั้นตอนวิธีการ เทคนิค มา แลกเปลี่ยนมาให้นักเรียน ลองทำความเข้าใจดูนะครับว่า เราจะมีวิธีการอย่างไรที่ในการเขียนแสดงความคิดเห็นนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับก็ฝากกดติดตามนะกด Subscribe นะครับช่อง ติวไทย Online ไว้ด้วยนะครับไว้ด้วยเนาะไปเลยกัน ครับไปเลยนะ ความหมายของการเขียนแสดงความคิดเห็นนะครับ การเขียนแสดงความเห็นหมายถึงอะไรนะ ก็คือการแสดงทัศนคติ นะครับเป็นการเขียนเนาะ เป็นการเขียน แสดงทัศนคติ ซึ่ง ใช้ได้สองอย่างมีสองลักษณะก็คือข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น ต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คราวนี้การเขียนเนี่ย จะ เป็นไปในทิศทางใด ก็อยู่ที่ผู้เขียนนะว่าผู้เขียนจะมีความคิดสร้างสรรค์ไหมมีเหตุมีผลไหมนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ผู้รับสาร นะครับ อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือว่าไม่จำเป็นที่ต้องมีความคิดเห็นเหมือนกัน เป็นการมองต่างมุม และก็เป็นความคิดเห็นเฉพาะบุคคลเนาะ แต่ละคนสมมุติ เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยแต่ละคนก็มีความคิดเห็นต่างกันคนหนึ่งก็บอกว่า แย่มากเลยอันนี้ก็บอกค่อยยังชั่วอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความคิดเลยเนาะ การเขียนแสดงความเห็นมักปรากฏในรูปแบบของบทความสิ่งพิมพ์ หนังสือพิมพ์วารสาร หนังสือพิมพ์นี่ก็ ความคิดเห็นล้วนๆเนาะเหตุการณ์ด้วยข้อเท็จจริงด้วยมีเหมือนกันแต่ว่า เติมแต่งเข้าไปเพื่อให้ ผู้อ่านนั้น อ่านแล้วก็รู้สึก มีความคิดทั้งคล้อยตามแล้วก็ทั้งแตกต่างนะครับ คราวนี้เราไปดูหลักการเขียนนะครับ หนึ่งเราจะต้องเลือกเรื่องก่อนใช่ไหมว่าเราจะ เขียนแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไร เลือกเรื่องก็จะต้องเป็นหนึ่งก็ต้องเป็นที่เรื่องสนใจนะ เรื่องที่อยู่ เป็นกระแสเนี่ย เรื่องที่เขาเป็นกระแสนะ ทันสมัยด้วยนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางการเมืองเศรษฐกิจศาสนาสังคมก็ตามได้ทุกอย่างนะครับ แต่ก็จะต้องเขียนเรื่องไหนก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจ เรื่องที่ตนจะแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างดี เพื่อที่จะแสดงความเห็นได้อย่างลึกซึ้ง จะต้องมีความ ถนัดนะ เช่นเราเขียนแสดงความคิดเห็นการนำอาหารด้วย ผงปรุงรสชนิดนี้ เราบอกเราถนัด แล้วก็เขียน เราบอกเราถนัดแล้วก็เขียน ถนัดแล้วก็เขียนนะ โอเคนะต่อไปนะ การเขียนก็เขียนได้สองลักษณะก็คือให้ข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นมาดูข้อเท็จจริงก่อน ข้อเท็จจริงก็คือเรื่องที่ตรงๆเลยเป็นเหตุการณ์จริง เรื่องที่ตรงๆ เป็นเหตุการณ์จริง นะครับ แต่จะต้องเขียนโดยเอาสาระสำคัญเนาะของเรื่องให้ได้จับประเด็นให้ได้นะครับ แล้วถ้าจะให้ดีก็ต้องศึกษาเรื่องเพิ่มเติมนะครับ จากแหล่งความรู้อื่นนะครับ ถึงจะเอามาเป็นเหตุผลประกอบในการแสดงความคิดเห็นได้นะอันนี้คือการให้ข้อเท็จจริงนะ เช่นสมมุติให้เขียนแสดงความคิดเห็น ภาพอุบัติเหตุ เราก็ต้องนึกแล้วว่า วันนั้นเกิดอะไรขึ้น เรียบเรียงจับประเด็นจับสาระสำคัญ รถคันนี้นะออกจากเซเว่นมาแล้ว ไม่ได้มองซ้ายมองขวาพุ่งเลยแล้วก็ชนอย่างเข้าจังเลยอะไรอย่างนี้นี่คือข้อเท็จจริงนะครับ มาดูความคิดเห็นนะต่อไปนะ เขียน แสดงความคิดเห็นได้หลายอย่างด้วยกัน ดังนี้หนึ่ง การแสดงความคิดเห็นเพื่อตั้งข้อสังเกต เช่น การเติบโตของธุรกิจ อาจจะตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของ การเรียนออนไลน์ว่าเป็นยังไงบ้างความนิยมอะไรอย่างเงี้ยได้รับความนิยมหรือเปล่า นะครับสองเพื่อสนับสนุนข้อเท็จจริง เช่น สถานการณ์ที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้ที่ รถชนกันที่เซเว่นนะครับ ซึ่ง เราจะสนับสนุนอีกผมก็เห็นอย่างนั้นเหมือนกันผมเดินออกมา กำลังออกจากหน้าเซเว่นเลยเห็นเข้าเต็มตาเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเพิ่มเติม นะ เพิ่มเติม อาจจะมีการเพิ่มเติมนะครับ ทำให้มัน ข้อมูลอะไรต่างๆมันดูแน่นหนาขึ้นนะดูแน่นหนาขึ้น สามก็เพื่อโต้แย้งโต้แย้งหมายความว่า เป็นเท็จใช่ไหมเพื่อโต้แย้งก็คือความคิดเห็นต่าง ความคิดเห็น ความคิด ต่างนั่นเอง ความคิดต่างนะครับเพื่อโต้แย้งเช่น การกินยาลดความอ้วน ฉันไม่ได้คิดเห็นอย่างนี้นะ ฉันมองว่าการออกกำลังกายน่าจะเป็นการที่ลดความอ้วนได้อะไร ครับสี่ การแสดงความเห็นเพื่อประเมินค่านะครับเพื่อประเมินค่า เช่น การวิจารณ์นะ การวิจารณ์การวิเคราะห์ ผู้ที่ได้รับรางวัลซีไรต์ การวิจารณ์วิเคราะห์ โอรางวัลนาฏราชรางวัล เช่น คุณครูได้รับรางวัลเงี้ยโอ้ดีใช่ใช่ครูคนนี้เหมาะ มากเลยที่จะได้รับรางวัลคุณครูดีเด่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็สามารถเขียนเพื่อประเมินค่า ได้เหมือนกัน นะเขียนได้สี่แนวนะแนวไหนก็ได้ ต่อไปการเรียบเรียง การเรียบเรียงก็จะเรียบเรียงได้ หลายแบบ เรียบเรียงจาก อะไรได้บ้างมาดูกัน หนึ่งก็คือเราต้องดูเรื่องของการตั้งชื่อ ตั้งชื่อให้เป็นไงนะครับดึงดูด อ่านแล้วก็หยุดเลยนะ เจอแค่ชื่อเรื่องก็หยุดเลยอะไร สอง การเปิดเรื่องก็คือส่วนนำนั่นเอง เดี๋ยวครูเอาปากกาอันนี้ดีกว่า โทษทีนะครับ ส่วนนำครับ เนาะก็ต้องใช้ หลักการในกับเรียงความนั่นแหละนะ ต้องทำให้ชวนติดตามนะ ชวนติดตามเรื่อง สามการลำดับ ต้องลำดับเรื่องให้มีความต่อเนื่อง สอดคล้องกันตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ควรเขียนวกไปวนมา เพราะผู้อ่านเกิดความสับสนและไม่สามารถแยกแยะได้ว่า อันไหนเป็นข้อเท็จจริง อันไหนเป็นข้อคิดเห็น สุดท้ายคือการปิดเรื่องก็คือสรุปนั่นแหละ สรุป ก็ให้ผู้อ่านประทับใจ การปิดเรื่องก็ได้หลายอย่างนะครับ ได้หลายอย่างด้วยกัน ต่อไปการใช้ภาษา การใช้ภาษานี่สำคัญมาก มันเหมือนกับ เราซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถุงนึง แต่ก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยไม่อร่อยบางทีขึ้นอยู่กับน้ำซุป ภาษาก็คือน้ำซุป การปรุงแต่ง ต้องมีการปรุงแต่ง ต้องใช้ภาษาอย่างสละสลวย สวยงาม ไม่เยินเยอะ มีการใช้สำนวนโวหารเหมาะสมกับเรื่อง และต้องใช้ ถ้าใช้สำนวนโวหารมันก็เหมือนเราเติมพริกเติมเกลือนั่นแหละ ทำให้ ภาษามันมีอรรถรสมากขึ้น สื่อความหมายได้ตรงตามอารมณ์ความรู้สึกนะครับ แล้วก็ต้องเขียนอย่างเป็นกลาง เป็นกลางในที่นี้คืออะไร ลองเดาดิ คืออะไรครับ มารยาท ต้องไม่เขียนไม่กระทบผู้อื่นนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำที่รุนแรง เช่นเขียนเรื่องของการเมืองอย่างเงี้ย ก็ต้องหลีกเลี่ยง ถ้าจะเขียนก็ต้องเขียนแนวกลางๆนะครับ ซึ่งมันจะเป็น ผลที่จะทำให้ ความรุนแรงนั้นเกิดความขัดแย้งในภายหลังได้นะครับ มาดูตัวอย่างการเขียนแสดงความคิดเห็นในการพนันเป็นบ่อกเกิดแห่งความหายนะ โจรปล้นบ้าน10 ครั้งยังไม่เท่าไฟไหม้บ้านครั้งเดียว ไฟไหม้บ้าน10 ครั้ง ก็ยังไม่เท่ากับการตกเป็นทาสของการพนัน เพราะการพนันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดแม้กระทั่งชีวิตของคน เป็นไงครับ เปิดเรื่อง อันนี้เขาเปิดเรื่องละ แต่เรื่องแรกค่อนข้างน่าสนใจ น่าติดตาม น่าอ่าน บ้านเมืองของเราขณะนี้ประชาชนส่วนใหญ่ ลุ่มหลงการพนันเล่นเกมกันงอมแงม แม้แต่ฝันก็ยังนำมาตีเป็นตัวเลข เห็นไหม ใช้ภาษาได้เรียบง่ายนะ หรือที่เรียกกันว่าหวย ซึ่งขณะนี้รับรองให้เป็นการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว นอกจากนั้นยังมีสลากกินแบ่งรัฐบาล มีจำหน่ายกันทั่วประเทศ หาซื้อกันง่ายๆได้ตลอดทั้งเดือน วันเสาร์วันอาทิตย์เล่นม้าการพนันประเภทผิดกฎหมาย ก็ลอบเล่นกันอย่างดาษดื่น ใช้ภาษาทั้งวันทั้งคืน ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือนักการเมืองคอยคุ้มกันให้ เมื่อประชาชนยังมัวเมาในการพนันเช่นนี้ ก็ไม่มีเวลาจะไปสร้างสรรค์ให้สังคมดีขึ้น ผลผลิต ส่วนรวมมีแต่ลง เศรษฐกิจมีแต่ทรุด การพนันเห็นไหมเขามีการเปรียบเทียบ เขามีการยกตัวอย่าง เขาใช้สาธกนะครับ การพนันนอกจากจะสิ้นเปลืองเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์แล้ว เมื่อเล่นได้ก็ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย เมื่อเสียก็อยากจะแก้มือ เมื่อหมดตัว หมดเนื้อหมดตัวก็เที่ยวหามองทรัพย์สินที่จะหยิบฉวยได้ง่าย ไม่ว่าจะผิดกฎหมายหรือไม่ก็ตาม อันบ่อเกิด แห่งอาชญากรรมทางหนึ่ง บางราย มีที่ดินเลือกสวนไร่นาก็นำไปจำนองจำนำหรือขายฝาก เพื่อให้ได้เงินมาเล่นการพนันหรือแก้ตัว ในที่สุดกรรมสิทธิ์ก็ต้องเปลี่ยนมือไปเพราะไม่มีทางไถ่ถอนคืน อันนี้ก็คืออะไรครับ เขาชี้ให้เห็น โทษ เขาเขียนแสดงให้เห็นเนื้อเรื่องเขาลำดับได้ดีมากเลยนะครับ โทษตั้งแต่เริ่มจนท้ายเลยนะ ถ้าหากรัฐบาลไม่มีนโยบายมอมเมาประชาชน รัฐบาลก็ควรรีบดำเนินแก้ไข ปัญหาเหล่านี้ อันนี้เขาพูดถึงทางออกอะ ครับ อย่าปล่อยให้เรื้อรัง มิฉะนั้นจะเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกมอมเมา การพนันที่อยู่ในความปกครองของชาติอื่น เมื่อประเทศได้รับเอกราช เขาไม่สามารถปกครองตนเองได้ เราเห็นด้วยกับการลดวันออกสลากกินแบ่ง เราเห็นด้วยกับการลดจำนวนวันในการแข่งม้า เราเห็นด้วย การที่จะให้การพนันลดน้อยลงถอยลง แต่เราจะลองให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองปราบปรามได้อย่างเดียวไม่ได้ต้องอาศัยความร่วมมือจากพวกเราทุกคน โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องอาศัยความร่วมมือจากพวกเรา อย่างน้อยก็ต้องคือตัวเอง เขาก็เขียนว่ามันควรมีทางออกมันควรแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ควรเลิกเล่นการพนัน เอาเวลาที่เสียไปในการเล่นการพนันมาทำประโยชน์ ให้สังคมประเทศชาติ อันนี้เขาก็พูดถึงละแนวเขาจะโน้มน้าวละนะเขาจะโน้มน้าว โน้มน้าว เพราะเขาจะปิดเรื่องแล้วนะครับ หากพี่น้องญาติมิตรลูกหลานท่านยังมัวเมาในการพนัน โปรดช่วยกันตักเตือน เขาเพื่อให้เศรษฐกิจในครอบครัวและบ้านเมืองมันเรามั่นคงและดีขึ้น และช่วยบอกต่อกันไปว่าไม่มีใครร่ำรวยหรือตั้งตัวได้จากการพนันนอกจากเจ้ามือ ในท้าย ที่สุดนี้ขอฝากข้อคิดไว้สักนิดว่า โปรดอย่าเล่นการพนันมิฉะนั้นจะพบแต่ความหายนะ นี่คือปิด แล้วก็ปิดด้วยการขอร้อง แล้วก็บอกโทษนี่คือตัวอย่างครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถนำเทคนิควิธีการอะไรพวกนี้ ไปเขียนได้ในกรณีที่คุณครูเขาสั่งงานเนาะ โอเคครับก็ มีเพียงเท่านี้เนาะคลิปครูมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามนะกด Subscribe เนาะ ไลน์มาคุยได้นะไลน์มาคุยได้ มีการบ้านอะไรมาครูการบ้านอันนี้นะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุยกันได้นะครับคุยกันได้เนาะก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะสวัสดีครับ